สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับช่องดีบูนดูแลกระดูกและข้อโดยพนภัสนะคะ วันนี้มารีวิวนะคะเหมือนเดิมนะคะ มีการแพ็คสินค้านะคะ พร้อมจัดส่งให้ลูกค้าทั่วประเทศเลยนะคะ นี่เลยนะคะ ยกตัวอย่างลูกค้าท่านนี้นะคะ ที่อยู่จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะ คุณสวรักษ์นะคะ สั่งดีบูนไปจำนวน สอง กล่องนะคะ รอรับสินค้าได้เลยนะคะ แล้วก็ดีบูนของเรานะคะ ตัวนี้ตอบโจทย์นะคะ ทุกปัญหาอาการปวดข้อเข่านะคะ มีอาการปวดเข่าปวดข้อนะคะ หรือว่ามีอาการอักเสบตามข้อปวดบวมแดงนะคะ แนะนำว่าดีบูนชนิดผงนี้ตอบโจทย์ได้ดีมากๆเลยนะคะดีบูนของเรานะคะ มีการจัดจำหน่ายมาแล้วมากกว่า สิบสอง ปีนะคะ ทุกท่านมั่นใจได้เลยนะคะว่า ตัวนี้ตอบโจทย์ได้ดีอย่างแน่นอนค่ะ มีทั้งลูกค้าเก่าลูกค้าใหม่มีการสั่งซื้อซ้ำและมีการบอกต่อเยอะแยะมากมายเลยนะคะ และหลายๆท่านอาจจะเห็นวิดีโอคลิป เคสหลายๆเคสนะคะ ที่มีการมาแชร์บุญบอกต่อหน้า ตามสื่อต่างๆนะคะ ตัวนี้นะคะทานและเห็นผลดีมากเลยนะคะ ดีบูนของเรานะคะ ตัวนี้จะแนะนำเป็นตัวชนิดผง ดีบูนมีสองแบบนะ มีชนิดผงและชนิดแคปซูลนะคะ ชมพู่ก็ได้ยกตัวอย่างของชนิดผงมานะคะ ตัวนี้นะคะมีความเข้มข้นนะคะ เหมาะสำหรับคนนะคะ ที่มีอาการนะคะ ปวดข้อปวดเข่านะคะ ปวดเอวนะคะ ปวดสะโพกชาร้าวลงขา ปวดไหล่ปวดบ่านะคะ หรือว่ามีอาการปวดที่ข้อกระดูกเส้นเอ็นต่างๆ แนะนำตัวดีบูนชนิดผงตัวนี้ได้เลยนะคะ ทานเห็นผลดีอย่างแน่นอนนะคะ ด้วยอาการนี้นะคะ ทานเพียง สิบห้าวันเท่านั้นนะคะ ทุกท่านปวดเข่าปวดข้อดีขึ้นนะคะ เดินได้สะดวกหรือว่าใครที่มีเวลาเดินมีเสียงดังก๊อบแก๊บแสดงว่าน้ำไขข้อเริ่มเสื่อมนะคะ แล้วก็หากมีการอักเสบเสียดสีมันก็จะมีความเจ็บปวดขึ้นมานะคะ ตัวดีบูนตัวนี้นะคะ จะช่วยในเรื่องของการฟื้นฟูนะคะ มวลกระดูกให้แข็งแรงนะคะ หากมีอาการเดินและเจ็บปวดนะคะ ตัวนี้เพิ่มน้ำไขข้อได้ดีมากๆ ลดอาการเสียดสีตามข้อนะคะ แล้วก็หากใครมีอาการปวดสะโพกชาร้าวลงขานะคะ ตัวนี้ทานแล้วอาการชาจะดีขึ้นมากๆเลย ปวดไหล่ปวดบ่าปวดเอวนะคะ ดีตอบโจทย์ทุกปัญหาอาการจริงๆเลยนะคะ สินค้าของเรานะคะ มั่นใจได้เลยนะคะ จัดจำหน่ายมาแล้วมากกว่า สิบสอง ปี มีลูกค้ากินเห็นผลดีทั่วประเทศนะคะ มั่นใจได้เลยนะคะสำหรับใครมีพ่อแม่ญาติพี่น้องปู่ย่าตายายมีอาการปวดเข่าปวดไหล่ปวดบ่าปวดเอวปวดสะโพกชาร้าวลงขาแนะนำว่าให้สั่งดีบูนไปให้ท่านทานได้เลยนะคะ ขอเปิดใจชุด สิบห้า วันนะคะ เปิดใจชุด สิบห้า วันเห็นผลดีอย่างแน่นอนนะคะสำหรับใครต้องการดูแลระยะยาวเลยนะคะ แนะนำเป็นชุด หนึ่ง เดือนไปเลยนะคะจำนวน หก กล่องเท่านั้นนะคะ อาการปวดของท่านก็จะหายไปและก็ดีขึ้นในที่สุดนะคะ นี่เลยนะคะ โอ้ออเดอร์เยอะเหมือนเดิมเลยนะคะ มั่นใจได้เลยนะคะ สั่งกับเรานะคะ ได้ของแท้อย่างแน่นอนเลยนะคะ สินค้ามีอย.นะคะ มีฮาลาลนะคะ ทานได้ทุกเพศทุกวัย ไม่มีผลข้างเคียงใดๆทั้งสิ้นนะคะ ก็ขอฝากตัวผลิตภัณฑ์ดีบูนเน่สองด้วยนะคะสำหรับใครที่ต้องการสั่งซื้อสินค้านะคะ สามารถโทรมาตามเบอร์ที่ขึ้นหน้าจอด้านข้างล่างนี้ได้เลยนะคะ ก็สามารถติดต่อเข้ามาได้เลยค่ะ
ดีบูเน่ ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารชนิดผง เพื่อกระดูกและข้อเข่า ที่อุดมไปด้วยส่วนประกอบและสารอาหารอันทรงคุณค่าจากกระดูกอ่อนปลาฉลาม สามารถบรรเทาอาการข้อเสื่อมและข้ออักเสบได้เป็นอย่างดี นอกจากนั้นยังมีแคลเซียมจากไข่มุกสายพันธุ์พิเศษ ซึ่งมีคุณสมบัติในการเคลือบผิวกระดูกอ่อน รวมถึงกระดูกและอวัยวะต่างๆของร่างกาย ดีบูเน่ ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารชนิดผง เหมาะสำหรับผู้ที่มีความเสี่ยงเป็นโรค โรคข้อเข่าเสื่อม โรคข้ออักเสบ โรคข้ออักเสบรูมาตอยด์ โรคกระดูกพรุน หมอนรองกระดูกเคลื่อน นิ้วล็อก ปวดข้อ เพิ่มความสมดุลของมวลกระดูก ดีบูเน่ ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารชนิดผงเพื่อกระดูกและข้อเข่า